นายเอนเตอร์เทนชวนคุณโหวตตัดสินดาราขวัญใจคนไทย Nine Entertain Award โหวตผมพิมพ์ เอ็ม หนึ่ง โหวตก๊อฟไม้พิมพ์ เอ็ม สอง โหวตเอมพิมพ์ เอ็ม สาม โหวตแดนพิมพ์ เอ็ม สี่ โหวตนิชคุณพิมพ์ เอ็ม ห้า โหวตดี้พิมพ์ เอ็ม หก โหวตแพนเค้กพิมพ์ เอ็ม เจ็ด โหวตตุ๊ดพิมพ์ เอ็ม แปด โหวตสิงโตพิมพ์ เอ็ม เก้า
ครับ และ ผู้ที่ได้รับรางวัลเนี่ยนะครับ เขาคือ
อ๋อฝั่งนี้
กลับด้าน แล้ว
โอเคครับ รักใคร ผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับก็คือ ไม่ได้ผมตื่นเต้นมากเลย ตื่นเต้นก่อนครับ โอเคครับ คุณ สุกฤตวิเศษแก้วคุณตุ๊กเดชครับ
ครับ นี่ก็เป็น ครั้งที่สองแล้วนะครับที่ได้ถือรางวัลขวัญใจมหาชนนะครับ ตื่นเต้น เอ่อ ตลอดสี่ปีที่ผมเข้าวงการบันเทิงมานะครับ ทำให้ผมรู้ว่าการเป็นคนของประชาชนเนี่ย มีผลต่อคนอีกหลายๆคนมากเลยนะครับเพราะ มีวันหนึ่ง มีเด็กๆครับสองสามขวบแล้วก็คุณพ่อจูงมาก็ บอกให้ผมเซ็นการ์ดให้แล้วบอกว่า ให้ติดกระดุมคอด้วยเพราะว่าผมเล่นละครผมปลดกระดุมคอแล้วก็เด็กๆไปโรงเรียนอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ติดกระดุมคอแล้วก็ผมเซ็นให้เขาแล้วก็พ่อเขาก็มาบอกวันหลังว่าเนี่ยน้องติดกระดุมคอด้วยนะเวลาไปโรงเรียน หรือบางครั้งน้องไม่กินข้าวหลายๆคนนะครับผมก็เซ็นให้ว่ากินข้าวด้วยนะตั้งใจเรียนนะดื่มนมด้วยนะ แล้วก็ feedback ที่กลับมาคือหลายๆคนก็ทำตามนะครับมันทำให้ผมรู้ว่า เวลาที่ เราคิดจะทำอะไรหรือว่าการที่เราเป็นคนประชาชนเนี่ยมันต้อง คิดแล้วก็ไตร่ตรองให้ดีหลายๆชั้นนะครับ ผมอยากจะบอกว่า รางวัลนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ ทีมงานของผมนะครับทีมงานเบื้องหลังทุกๆคนเลยนะครับ เพราะ เวลาที่ผมได้รับรางวัลนะครับก็จะมีทีมงานหลายๆคนนะครับแมสเสจมาแสดงความยินดีแล้วก็ บางคนก็บอกว่าดีใจจังเลยที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของรางวัลนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งบางครั้ง บางครั้งผมท้อแท้หรือว่าทำงานหนักทำงานเจ็ดวันนะครับก็ไม่รู้ว่าบางครั้งก็มีเหนื่อยมีอะไรบ้าง หลายๆครั้งที่ไปยืนมองรางวัลครับแล้วก็รู้สึกว่า มันมีกำลังใจขึ้นมา มันฮึดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเรารู้สึกว่ามันมีอีกอีกหลายๆคนที่รอคอยแล้วก็ติดตามผลงานผมอยู่นะครับ ผมต้อง ขอขอบคุณนะครับพี่บอยถกลเกียรติวีรวรรณนะฮะ ตลอดสี่ปีที่ผ่านมาเขาให้โอกาสทางการทำงานดีๆกับผมในหลายๆงานเลยนะครับขอบคุณที่ไว้ใจแล้วก็เชื่อใจกันนะครับ ขอบคุณ ทีมงานเบื้องหลังทุกๆคนนะครับเราเหน็ดเหนื่อยกันมามากนะครับบางครั้ง บางครั้ง บางครั้งไม่ได้หลับไม่ได้นอนบางคนก็มีเจ็บตัวบางครั้งก็ มีเอ่อเป็นลมลมทับบางครั้งก็มีได้เลือดได้อะไรกันบ้างนะครับหลายๆคนเอ่อขอบคุณ แฟนคลับนะครับ แล้วก็ ขอบคุณนะครับประชาชนทุกๆคนเลยนะครับที่เป็นกำลังใจนะครับในการสนับสนุนผลงานผมตลอดมาแล้วก็ช่วยโหวตทำให้ผมได้รางวัลในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณ นายเทนครับที่มอบรางวัลดีๆให้กับผมวันนี้ผมขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ยินดีด้วยนะคะกับที่ สองปีซ้อนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเหมือนที่พี่เอบอกค่ะ